พอดีวันนี้เจอคำถามหนึ่งนะครับ อยู่ในกลุ่มของ Facebook นะครับเขาถามว่าในวันหนึ่งเนี่ยถ้าหากเรา กินน้ำตาลเกินนะครับ กับโซเดียมเกินในปริมาณที่เท่ากันเนี่ย แล้วอะไรเนี่ยจะเอาออก ยากกว่ากันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้คิดนะครับ ก็คือเราลอง ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ะคำถามนี้มันแปลกๆไหมว่าคนเราเนี่ย ถ้ากินน้ำตาลกับกินโซเดียมเกินในปริมาณเท่ากันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าเราลองมาดูปริมาณน้ำตาลในอาหารที่มันไม่จำเป็นก่อนนะครับอย่างชาเขียวนะครับ ขวดเล็กขวดสิบบาทเนี่ยในนั้นเนี่ย จะมีน้ำตาลนะครับ ขวดละสิบห้ากรัมนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าบางท่านเนี่ยกินวันละสองขวดนั่นหมายความว่าเท่ากับท่านเนี่ยกินน้ำตาลเกินมาสามสิบกรัมนะครับ แล้วเราลองมาดู โซเดียมนะครับ โซเดียมเนี่ยองค์การอนามัยโลกแนะนำให้กินได้แค่วันละ สองพัน มิลลิกรัมนะครับ สองพัน มิลลิกรัมเนี่ยเท่ากับสองกรัมเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากท่านกิน โซเดียมส่วนเกินเท่ากับน้ำตาลนะครับ นั่นหมายความว่าวันนั้นเนี่ยท่านจะต้องกินสามสิบกรัมนะครับ คราวนี้สามสิบกรัมเนี่ยมันหมายความว่ายังไง หมายความมัน ไตของท่านเนี่ยต้องรับภาระหนักมากนะครับ ภาระที่ว่าเนี่ยก็คือมากถึงสิบห้าเท่านะครับของคนปกตินะครับ ตามปริมาณที่เขาแนะนำให้กินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเอามาเทียบกันได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าอ่าอันไหนออกง่ายกว่ากันอ่า เรามาดูความเป็นไปได้ของการเอาออกของน้ำตาลจาก เครื่องดื่มก่อนนะครับ น้ำตาลจากเครื่องดื่มเนี่ย หนึ่งขวดเจ็ดสิบกิโลแคลนะครับสองขวดเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคล ถ้าท่านไปเดินนะครับหรือว่าวิ่งสักสามสิบนาทีนะครับนั่นก็หมายความว่าชาเขียวสองขวดเนี่ยท่านเอาออกจากร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นโซเดียมนะครับ สามสิบกรัมนะครับไตของท่านจะต้องรับภาระหนักมากนะครับแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือความดันโลหิตของท่านจะสูงปรี๊ดเลยนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่ไตจะเสียหายอย่างเฉียบพลันนะครับแล้วถ้าหากท่านกินอย่างนี้ทุกวันนะครับมันจะกลายเป็นการเสื่อมแบบถาวรนะครับจะทำให้เกิดภาวะไตวายเรื้อรังขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับคำถามพวกนี้ก็เหมือนจะเป็นคำถามที่ช่วยให้เราได้ฉุกคิดนะครับแต่ว่าพอไปดูคำตอบของหลายๆท่านแล้วเนี่ยก็น่าตกใจนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ยังหลงประเด็นอยู่นะครับไปตอบเฮ้ยน้ำตาลเนี่ยน่ากลัวกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากเรา ต้องการคำตอบนะครับ เบื้องต้นที่เชื่อถือได้นะครับ เราสามารถใช้การ search Google นะครับ หรือว่าเอาให้ทันสมัยหน่อยก็คือใช้ เอ ไอ นะครับในการช่วยหาคำตอบได้นะครับ อย่างในมือถือเราสามารถดาวน์โหลด ChatGPT นะครับ เอามาช่วยหาคำตอบได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Gemini ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัว Meta เอ ไอ นะครับ ที่มันฝังมากับ Messenger ตัวเนี้ยท่านก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ ซึ่งทั้ง สาม ตัวเนี้ยนะครับ สามารถให้คำตอบเรื่องของความรู้เบื้องต้นสุขภาพอะไรพวกเนี้ยได้ดีเลยนะครับ ก็ยังไงก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ